ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เอ้ยเบื่อว่ะ
โอ้โห
เบื่อว่ะแค่นั้นแหละ
โอ้โห
แค่นั้นแหละบอม
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวไปคดี
โอ้โห
ทำไมหรอดูดิ
โคตรเท่อะ
เยอะเกินไปเปล่า
เท่
ก็แบบว่า ซื้อสดอะครับไม่มีผ่อนครับ
ซื้ออะไรหรอ
ซื้อผลเนี่ยครับ
รวยเกิน
โดยไปเปล่า
อยากได้ตัวเหมือนพี่โอนต้องทำไงอะ
ชีวิตเราก็ก็จัดไปหมดแล้วครับผมก็แบบว่า ทั้งหมดในตัวเดียวครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผม KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับมากับเพื่อนผมไอ้แก่บอมนะครับ
ครับผม
ก็ช่องมันโดนแฮ็กนะครับผมผมก็เลยตัดมันทิ้งนะครับผมไม่ใช่เพื่อนผมอีกแล้วประมาณนั้น
ฮะ
นะครับผมตัดมันทิ้งแล้วก็วันนี้จะมาให้มันมาทำคลิปกับผมใหม่นั่นเองนะครับ
<chuckles>
ก็วันนี้ผมจะทำการมารีวิวเนาะด้านของผลปีศาจทั้งหมดในเกมนี้ซึ่งผมบอกก่อนนะครับผมมีครบทุก skill แล้วก็ทุกผลด้วยรีวิวแค่ตัวเดียวจบเลยนี่นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเลยจะมา ให้ยังไงอ่ะจะเสริมแล้วกันเนาะบอมเนาะด้านของกรงเล็บใหม่หรือว่าอิเล็กโต
ใช่ครับ
วี ทู ใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อนใช่ครับแน่นอน
อันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าก็ลองทำคลิปตามนี้นะผมไม่ได้ดูช่องอื่นนะแต่ว่าให้บอมมันพูดมึงรู้อยู่ใช่ไหมบอม
ใช่ ใช่ครับผมไปผมไอ้นี่มาผมไปเจอตัวละครมา
<coughs> เอาไปเจอมาอ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยกันคลิปนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ใช่ไหมเพื่อน
ได้เลยครับโอ้โหน้องๆทำได้อยู่แล้ว
โอเค ได้ข่าวว่าวันนั้นแม่งเปิดตูดให้กูดูเนี่ยมึงอ่ะอุ้ยโทษทีเพื่อน
ตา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 
โทษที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 เพื่อนคิดเลยเพื่อนไปหน่อย
เฮ้ย โอ้โห
โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวผลอื่นก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเวนอมเนี่ยผมคิดว่ามันเร็วเกินไปนะฮะใช่ซึ่งตัวผมเองจะทำการมารีวิวไอ้ผลเกโรก่อน เกโรกิโล
กิโล
เออนั่นแหละช่างมันเถอะ
น้ำหนัก ใช่เพื่อน
หรือว่าผลน้ำหนักนั่นเองนะครับแรงโน้มถ่วงพูดเล่นนะครับคือไอเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะให้ไอบอมมารีวิวมึงมานี่บอม
ได้ เอาออกจากไลน์แป๊บ
รีไป โหแม่งผมเดี๋ยวไอหนึ่งหมื่นกว่า
โอเค
Robux นี่ผมแจกคุณผู้ชมนะครับใครอยากได้ก็รอเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe คลิปผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมแจกแน่นอนวันพุธนะครับแล้ววันอังคารน่ะคุณผู้ชมเข้ามา Discord ผมได้เลยนั่นเองเนาะประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นเจ็ดร้อย สิบเอ็ดตรงนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่านะครับผม ธรรมดาเนาะบอมเนาะแบบธรรมดาก่อนมานี่มานี่มานี่
ได้
ผมจะรีวิวแบบธรรมดาก่อนนะครับธรรมดาคือตรงพื้นนะ อยู่เฉยๆดิโอเค skill Z เนาะประมาณนี้เท่าไหร่วะหมื่นพันหกปะ
โอ้โห ประมาณเออประมาณพันหกประมาณพันหกครับ
พันหกพันหกพันหกนะครับคุณผู้ชมโอเค skill X ผม
แรงอยู่แรงอยู่
สองพันนะครับผมสองพัน
โอ้โห
ยาวๆเลย
แรงอยู่นะหายไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
กูจะเอามึงตายอ่ะกูจะเอามึงตายเลย
โอ้โห
skill C ครับ
ไก่นัวโอ้โหโห
รัวๆนะครับผม
ทีละสองร้อยทีละสองร้อยอ่ะ
โอ้สองร้อยใช่ไหมโอเคป่ะเดี๋ยวเราลองบินขึ้นดู มึงอยู่ตรงนั้นแหละบอม
ได้เพื่อนโอ้โห
กะระยะให้ถูกนะอยู่เฉยๆเลย อืม
โอ้โห
พันหกเท่าเท่าเดิมปะวะ
เออใช่
มึงมานี่ก่อนมานี่ก่อน อยู่เฉย
skill โคตร over อ่ะ
skill X ลองดูนะคุณผู้ชม สองพันน่ะเท่าเดิมเว้ยมึงลองเออโอเค อีกรอบอีกรอบอีกรอบขอเป็น skill C skill C นะครับ โอเค
โอ้โห
เท่าเดิมผมว่าเอาไว้หนีหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ
แรงขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันโอเคอันนี้ก็คือเป็นผลกิโลกิโลเนาะ มาดูผลต่อไปครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นผลอะไรนั่นเอง คือเป็นผลอะไรเนี่ยเฮ้อ สปินปะ สปินเหรอ
ฮะใช่เหรอ
ไม่รู้อะ ที่มันเป็นใบพัดอะ มานี่ที่เดิมโอเคคุณผู้ชมครับไอ้ผลเนี่ยผมว่าแม่งโกง
ใช่เพื่อน
ไม่รู้นะใครจะว่ายังไงแต่กูว่าแม่งโกงอยู่มึงลองเดินนะบอม
ได้เพื่อน
เดิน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 ได้ไหม
โอ้โหเดินแล้วเดินไม่ได้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย combo แล้วแล้วก็ combo superhuman นะน่าจะโหดเลยอะ
อย่างโกงอ่ะเดินไม่ได้
skill X ขอดูหน่อย skill X อยู่เฉย เป็นการมาปั่นนะครับปั่น
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเครื่อง สั่น
skill C อยู่เฉย skill C คืออะไรวะเอ้า
โอ้ตายเลย
อะไรวะบอม อะไรระเบิดเลยวะเฮ้ยกูกูไม่เคย
อะไรอ่ะมีระเบิดด้วยอ่ะระเบิดใครอ่ะ
มันคืออะไรแบบ bomber แป๊บหนึ่งนะ เหมือนแบบ แป๊บอยู่เฉยดิบอมมันมามานี่มานี่เฮ้ย skill แม่งผมไม่เคยใช้นะ แต่ผมฟาร์มเองนะครับบอกก่อนนะ ผมฟาร์มตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอัดคลิปก็บ่ายโมงละ
ใช่ใช่ใช่ ไม่หลับไม่ได้นอนอ่ะ ทำเพื่อนน้องๆหนูเลยอะเนี่ย
ใช่ใช่เพื่อนน้องหนูบ้านมึงประกาศอะไรวะบอมโอเค
เขาขายขายถั่วอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill F ดีกว่านี่
เออ skill หมุนไอ้
ไอเชี่ยโคตรง่อยเลยว่ะแม่งโคตรกระจอก
<laughs> ได้แค่บินเหรอ
นี่นะคุณผู้ชมอันนี้แต่มันก็ราคาถูกนะไอผลเนี่ยเท่าไหร่วะบอมลองดูดิ จำไม่ได้เมื่อก็ตอนนั้นผมก็กดซื้อรัวๆโทษที
ได้เพื่อน ดูก่อนนะ
รวยจัดอะช่วงนั้นอ๋อสามสิบเออสามร้อยแปดสิบ Robux เนาะ โอเคผลต่อไปครับผมก็คือหน้าของผลนี่ครับเอ้ยมันมี bug นะคุณผู้ชมไอเนี้ยมันมี bug จริงๆผมไม่ได้โมนะมันเปลี่ยนผลได้เว้ยมึงดูนะ
เยผลปีก ได้เพื่อน
เนี่ยมันเปลี่ยนได้จริงเนี่ยมัน bug เว้ยเนี่ย <laughs> เฮียบอมมึงดูไอ้เฮีย
บัก ปีกบักเลยอย่างเท่อะ
โอ้โหปีก bug คุณผู้ชมครับ มึงลองดูนะเดี๋ยวกูจะลองเปลี่ยนผลดู
เออ
เป็นผลนี้ เออผลนี้ผลนี้ดูเอ้ยแป๊บหนึ่งเอาเพชรออกก่อนต้องเอาเพชรออกก่อนโอเคเพชรออกก่อน
ปีกก็
อ่าเดี๋ยวมึงดู กูจะเอาเป็นนี่นะ แล้วมึงดูนกแม่งบินแบบนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรสุด
อย่างปั่น
เอาล่ะเอาดีๆดีกว่า มาเดี๋ยวเรามารีวิวผลนกได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดีๆละ ผลเนี้ยผมว่าแม่งโกงอยู่นะคุณผู้ชมครับพอสมควร นิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใคร combo เป็นก็ combo เป็นอะประมาณนั้นแหละมาอยู่เฉยๆดิ โอเค skill X เนาะ เป็นประมาณนี้ปล่อยขนไปแต่มันก็ไม่แรงขนาดนั้นเนาะบอม
โอ้โหโอ้โห พันกว่าพันพันสองพันอ่ะประมาณนั้นอะ
ฮะ พันสองพันใช่เหรอกูเห็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่เลือดเลือดกูลดไปเหลือเหลือห้าพันกว่า
เออว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ทำไมกูเห็นเป็นหก damage วะเฮ้ยแต่แม่งลดเยอะมากคุณผู้ชม
เฮ้ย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 โอ้โห
เป็นพันน่ะหลักพันเลยนี่หว่าใช่ไหม
แรงแรงแรงอยู่แรงอยู่
โอเค skill C ครับผมคุณผู้ชมครับ นี่ปะกระทืบอะอย่างเงี้ยแล้วก็ combo อะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนผมมังกรเลยเหมือนผม
ไอ้เหี้ยแล้ว combo อะไอ้เหี้ยมันโกงจริงไอ้เชี่ย
อย่างแรงอย่างแรงอ่ะ
โกงจริงคุณผู้ชมครับนะ
จริง
ผลนี้แม่งโกงจริงๆอ่ะผมว่า โอเค
เอามีประโยชน์ต่อการ พี วี พี อ่ะ
ขออีกรอบขออีกรอบดิ วุชเบ่ง
โอ้โหแรงแรงจัดเลยจะตายอ่ะ
โอ้ยเชี่ยบอมมึงจะตายมึงจะแตก โอเคกูขอข้าวหัวฟรีๆไปได้ไหมเพื่อน
เอาให้ตายเอาให้ตาย
โอเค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  <laughs> skill V ครับคุณผู้ชม ประมาณนี้
โอ้ยอะไรอ่ะบินทลาเล่นลมอ่ะบินลองบินลอยอ่ะ
<laughs> โคตรบ้าไอ้เนี่ยโอเคแล้วก็
<chuckles>
skill F แล้วก็ทำการบินนั่นเองเนาะ ประมาณนี้เว้ย
ก็คือปีก
เฮ้ยกูแม่งคุ้มนะเว้ยไอเนี่ยผลเนี่ยมันราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
เท่ จริงแรงด้วย
ใครอยากซื้อก็ซื้อมันแรงจริงๆผมไม่ได้โม้เลย ถือว่าดีนะทำดีมันไม่ได้แบบทำกระจอกกระจอกง่อยๆอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจปะหกร้อยห้าสิบ
จริง
Robux นี่นะครับผมไปซื้อได้ที่เพจคิตันช็อปนะอืม ผลต่อไปนะครับก็คือผล diamond เองเนาะราคา หนึ่งพัน Robux ก็ผมซื้อไปแล้วเดี๋ยวผมนะครับจะแจกด้านของผลปีศาจใครอยากได้คอมเมนต์มาเว้ยเออใครอยากได้ผลอะไรคอมเมนต์มาเลย ผมจะลองดูว่าใครอยากได้ผลอะไรคอมเมนต์มาผมว่าเวนอมอะไอ้บอม เวนอมกูว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะเว้ย
อะไรเพื่อน
สองพัน Robux แต่มันคุ้มอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมรีวิวแล้วกันอ่ะอันนี้คือผลเพชรเว้ยคุณผู้ชมครับ
จริง จริง ผลใหม่ด้วย เพชร
แต่ติดปีกนะ <laughs> โอเค
มันบั๊กอะ
skill X ครับผมประมาณนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป็นการพุ่งฮะ
เอ้าอ๋อลืมเปิด damage เพื่อนโทษที
อ๋อ
ลืมไปไหน
กูว่าอันนี้มันแรปแหล่อันนี้มันแรปแหล่
<laughs>
มานี่อยู่เฉยๆเฮ้ยมันทำเอ้า
เยอะแค่ละ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันบังคับยากบอมมึงอยู่ไกลๆก่อนเออโอ้อยู่คนมึงอยู่ไกลโอ้โหมันก็ไกลเกิน
อ้าว
เอองี้
โอ้
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสองพันกว่าสองพันกว่า
เฮ้ยแรงอยู่นะ สองพันกว่าเลยนะคุณผู้ชมครับ
แรงอยู่แรงอยู่
skill C ดิลอง skill C ดิบอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
มานี้ครับเฮ้ยเชี่ย skill V
เฮ้ยไม่ เหมือนนะ โอ้โห
โอ้โห
มืดมองไม่เห็น เฮ้ยติดติดเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนติดแฟลชด้วยอ่ะ
combo combo ต่อ combo ต่อ เฮ้ย ใช่เหรอ
เหมือนติดแฟลชเลยเออเหมือนติดแฟลชเลย
มึงไม่ตายเหรอเออ
เหมือนติดแฟลชเลย
ใช่เหรอวะเฮ้ยกูกูอยากเอ้ยกูอยากเห็นหน้าบอมมึง
เออเหมือนเหมือน เฮ้ย
cap ได้ปะ
ได้เหมือนมันติดแฟลชเลยเพื่อนจริง
มึงเอามึงเอานั่นออกก่อนเอานั่นออกก่อน
เออได้ได้ได้
skill เลยวะ skill สุดท้ายปะ
skill ก่อนสุดท้ายไอ้ที่แม่งเหมือนแบบเหมือนเปล่งพลังอ่ะ
ใช่เหรอ อ่าโอเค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  มึง cap นะเดี๋ยวกูจะขึ้นจอให้คนดูโอเค
ได้เพื่อน
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไง
เออไอ้เหี้ยโอ้โหติดแฟลชโอ้ตาบอดตาบอด
cap ยัง cap ยัง cap ยัง
เข็บแล้วเข็บแล้วเพื่อน
โอเคส่งมาเรียบร้อยเดี๋ยวทำการขึ้นจอนะครับโอเคขึ้นละประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมการติดแฟลชของตัวนี้ถือว่าเพชรเนี่ยมันโกงนะคุณผู้ชมแฟลชแล้วก็ทำให้ศัตรูตาบอดหลังจากนั้นนะครับก็ทำการ
โอเค
combo ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะโอเค
จริง ตาบอดนานอยู่นะ
นานนานนานดูละนานอยู่
ไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปเลย โอเคครับผมผลต่อไปคือผล love love ใช่ไหม ก็เอาง่ายคุณผู้ชมครับผลทั้งหมดนี้มีทั้งหมดเจ็ดผลนั่นเองนะครับผมที่อัปเดตมาเนาะแต่ปกคลิปผมมามีแค่สามผลนั่นเองเพราะว่าแม่งลกลกเกินมึงจะเอาแบบเจ็ดผลใน
อืม
ปกเดียวมันก็แม่งเออมันเยอะเกินนะคุณผู้ชม
เยอะเกิน จริง
ก็เลยเลือกผลที่มันเด่นๆแล้วกันนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
จะโดนสตาร์ทหรือเปล่า
skill Z เนี่ยจะเป็นแบบนี้เว้ยเหมือนเหมือน map แต่เอาง่ายคือมันก็เหมือนเหมือนเหมือนกันนะเนาะประมาณนี้นะครับเนี่ย
เออ อุ้ยแรงนะ
เหมือนมีหินแตกด้วยปะบอม
แรง จริงใช่ใช่แรงอยู่แต่แต่เดินได้นะลองลองใหม่ดิว่าเดินได้ป่ะ
กูว่ากู อ่ากูว่าไม่ได้
เออเดินไม่ได้จริง
เนี่ยเห็นปะมันจะติด stun ไปนิดหน่อยแต่มัน
เออมีหินแตกด้วย ใช่
cooldown ไม่ได้นานนะ แค่แป๊บเดียว
ดีอยู่แรงแรงแรงด้วย
เอออะไรประมาณนั้นแหละโอเค skill X ครับผม มาเนี้ยเป็นการยิงธนูนะ
หัวใจว่ะ
หัวใจนะโอ้โห ไอ้เหี้ยหัวใจมึงใหญ่ไป
โอ้
อ่ะบอมกูมอบความรักให้มึงนะเพื่อน
หัวใจเท่าตัวเลย เจี๊ยบๆโอ้โหโอ้โหอ้าวบัก
นี่ไง เหี้ย
<chuckles>
skill skill C อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยสตัน
เป็นหินเลย
อ๋อติดสตัน
stun เหรอ
ติดสตันด้วยใช่ใช่ติดสตัน
skill V อ่ะลองดูหน่อยดิ นี่
โอ้
Rider Kick Rider Kick แล้ว combo ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงหลบกูได้งั้นเหรอ
อ้าวเอออ้าว
กระจอก อ่อนเกินประมาณนี้นะครับสำหรับผลนี้ ถือว่าเป็นผลที่ดีนะครับเฮ้ยอัปเดตเนี้ยผมว่า
ทำจังหวะให้เพื่อน
อาเขาอะทำ skill ผลค่อนข้างจะดีนะ
ใช่ใช่สวยด้วย
คือผลกากแต่ก็ไม่ได้กากอะงงปะไอ้เหี้ยแม่งพูดไม่ถูกว่ะ ผลกาก
โมเดลปั้นสวยมาก
แต่ก็ไม่กากอะอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมคือมันก็โหดอะ
จริง
combo สู้กับผลแบบระดับคนโหดได้ประมาณเนี้ย
ใช่
นะฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม
คนดอ
โอเคครับผมก็ผลนี้นะครับเฮียบอม มึงมานี่เลยมึงเปิดด้วย
ยังปั่นอะ เออผลยังปั่นอะผลเนี่ย
คุณผู้ชมครับอันนี้ผลนี้มึงปั่นจริงผมบอกก่อน นะครับอันนี้ก็เกือบสุดท้ายแล้วกูขอฆ่าตัวตายดิกูไม่กูรำคาญปีกตัวเองว่ะ
เออจริงบังหน้าบังตาเหลือเกิน
แม่ง เออ โธ่ เอาละมา ผมเนี่ยตั้งชื่อผลนี้ไว้ว่าผลโปรแล้วกันนะครับคุณผู้ชม มันโปรแบบไหนเดี๋ยวมึงก็ดูแล้วกันนะ
จริงครับ
โอเค คือว่าแบบมันราคาถูกแต่มันก็คุ้มอ่ะผมก็ไม่ถูกว่ะ
มันเกรียนนะมันหนีคนอื่นได้ชิวเลยอ่ะ
เฮ้ยถูกปะวะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูเออเดี๋ยวกูไปดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่ไม่ได้ดูเมื่อกี้โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill Z กันเลยดีกว่า ประมาณนี้ครับปึ๊บทำ damage แรงว่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ เออแรงแรงอยู่แล้วมันมึนด้วยมันติดตันอ่ะ
เอาดี
หน้าจอมึนๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เอาใหม่เอาใหม่
เอาดี เอาสามสองหนึ่งอะ
ฮึบ
เฮ้ยตัวมึงหมุนด้วยเหรอ
อะไรเฮ้ยหมุนหมุน หมุนเลยไม่ใช่โลกหมุนน่ะ
เอ้ย โลกหมุนเลย
ตรงกลางหัวทิ่มมาเมื่อกี้อ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง โอเคประมาณนี้
งง
skill X นะผมไม่รู้นะเป็นอะไร มันเป็นแบบเนี้ยคุณผู้ชมเปิดประตูอ่ะแล้วก็เปิดประตูอีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ย
ดีวะ อุ้ยเอ้ยเจ็บ
มึงลองเข้ามา อ๋อเข้าไม่ได้เหรอ
เจ็บเลย
อ๋อ
เหมือน skill ช็อคของรอเลยอ่ะเหมือนผลรูมอ่ะ
โอเค ประมาณแบบยังไงอะ combo ลองลองดูนะผมลอง combo ดูนะ เปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ skill โอ้ยเฮียกูทำไม่เป็นแค่นั้นแหละจบ อ่ะหลังจากนั้นนะครับ
<laughs> คอมโบยากว่ะ
skill C เนี่ยแหละที่ผมบอกแต่ผมขอข้ามเป็น skill F ก่อนละกันนี่จะเป็นการแบบพุ่งเนาะบอมเนาะ อันเนี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะ
ว้าไปว้ามา
warp ได้ประตูเนี่ย warp ได้ครับ
ว้าได้ทุกคนเลย
ประมาณนี้
โอ้ยยังนานด้วยนานด้วย
โอเค มาบอมมาเดี๋ยวเรามาเปิดโปรกันดีกว่าเพื่อน
เพื่อเปิดเปิดเลยละกัน
skill C ครับผมนี่ เป็นการ warp เว้ย เดี๋ยวผมจะลอง warp ไปที่เกาะอันไหนนะบอม
ต่อเต่าดีกว่าปะ
ก็ก็เต่าอันไหนนะ
สุดท้ายเลยเพื่อน
ลองสุดท้าย
เธอเธอเมาเทน
ฮะ อ๋อนี่เหรออ่ะมาเลยมาเลย
เธอใช่ ปึ้มเฮ้ย
เออเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นเต่านะครับผมไม่ใช่เป็นช้างนะ ใครบอก
ใช่
เออประมาณนั้นเลย
ปีกไม่ติดไง
นะครับ อ่าประมาณนี้ ก็เป็นผลที่โกงนะผู้ใช้เนี่ยเป็นไอ้แก่นะครับคุณผู้ชม ที่มันสู้กับไอ้ลูฟี่ที่ในกระจกเงาพันล้านอะ
ไอ้แก่หน้าบี้
ในเกาะอะไรนะเกาะอะไรนะของบิ๊กมัมปะ
ใช่ครับ เกาะ นำใช่ใช่
อ่าบิ๊กมัมนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาเสริมเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับโอเคนะครับผมก็ด้านของ Electro วี ทู ใช่ไหม คุณผู้ชมต้องฟาร์มจนถึงประมาณสี่ร้อย
ใช่ สี่ร้อย
ถูกปะ มาตรงนี้ครับไอ้บอมมานี่ก่อน
ใช่ครับเพื่อน กำลังไปเพื่อน
โอเค เรามาตรงเนี้ยคุณผู้ชมครับเราจะเจอเผ่ามิง นะครับเราก็คุยใช่ไหมคุยเรื่องไงต่ออะคุยเรื่องไงต่อ
คุยแล้วมันจะบอกว่าให้เราอ่ะกลับไปที่ปราสาทนะครับผมแล้วก็
อ่าภายในสามสิบวิใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตรงไหนปราสาทตรงไหน
ปราสาทปราสาทแรกเลยที่เราไป
พาไป
set spawn ครับผม
ฮะ
นี่ตามมาที่เราเฮ้ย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 
อ๋อ ไอ้เชี่ยออกมาอ๋อมันหลอกฆ่ากูไอเวนนี่
เออ ที่ set spawn เลย
มันหลอกฆ่ากูไอเวนเนี่ย โอเคมึงคิดว่าสามแบบสามสิบวิมันทันปะ
จริงไอ้ ทันทันทัน
ทันงั้นเหรอ
เผ่ามิงยังไงก็ทันเออผลแสงอ่ะผลแสงทีเดียวทันแน่นอน
อืม ก็ก็น่าจะทันนะคุณผู้ชมครับ ไปที่ปราสาทเนาะตรงนู้นนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ทันทัน ใช่ใช่
กูว่ากูแม่งทางนู้นมันจะง่ายกว่าอีกโอ้บอมเอ้ย
จริง
แม่งจะอ้อมทำไมวะเอ้าแล้วบอมมันหายไปไหนวะ
เนี่ยปราสาท กูมาช้ามากอ่ะกูไม่มี
อ่ะ
skill เลย
เคเคกูรอมึงนั่นไงกูเห็นละ
ถึงหน้าประตูถึงหน้าประตูเลยเข้าไปในประตูใหญ่อะไอประตูเล็กนั่นเลย
อ่าเข้าละเข้าละอ่ะไงต่อ
เออครบสามสิบวิปุ๊บมันจะบอกว่าให้กลับมาคุยอีกรอบนึงแล้วเราจะเสียเงินประมาณสามล้าน
ไม่กูงงแป๊บแป๊บแป๊บมึงฟังกูก่อน
โอเคโอเค
กลับมายังไงนะมึงกลับมาแล้วเข้าประตูแล้วก็กลับไปหามันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เข้าประตูปุ๊บภารกิจจะเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นแบบถ้ามึงครบสามสิบวิใช่ไหมมันจะเสร็จสิ้นพอดีปุ๊บเข้ามาปุ๊บมันจะบอกว่าภารกิจสำเร็จแล้วก็สามารถไปซื้อได้เลย
เออ อ่า อ่า อ่ะแค่เนี้ย
แค่นั้นอะ เออจริงแค่นี้แหละ
โอ้ยเหี้ยเกมไม่โคตร
เขาขี้เกียจคิดแล้วมั้งไอ้เหี้ย <chuckles>
เออเดี๋ยวผมจะลองทำนะใครทำไม่ได้ก็ไปว่าไอ้เหี้ยปอมันมันโกหกคนดูไปดีไลช่องแค่นั้นแหละจบ
เอ้า <chuckles>
โอเคครับอันนี้ก็คือการทำ
โดนแทงละ
ไอ้นะ Electro วี สอง ใช่ไหม
ใช่ครับมีสองแกงเล็บ
โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ดูผลสุดท้ายจริงๆนะใช่ไหม
เจ๊ผลเทพด้วย
ผลพีชนั่นเองนะครับปลาผลเทพด้วยคุณผู้ชมครับมาผลสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ ของคลิปนี้นะครับก็คือ เวนอมของเรานั่นเองผมบอกเลยนะครับไม่จำเป็นต้องผลตื่นอะไรเงี้ยกูว่าเวนอมแม่งตบขาดหมดอะคุณผู้ชมมันโกงเว้ย
โคตรเท่อะ จริง
ผมพูดไงมันโกงจริงๆผมไม่ได้โม้เลย มันโกงมากๆอ่ะ
โกงมาก
ผมจะลองสู้กับไอ้บอมดูนะ
มาละ
ไอ้บอมมึงใช้ผลอะไรนะ
ผลมังกรเพื่อนมังกืออ่ะ
มังกรใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวรีวิวเสร็จเดี๋ยวเราลองมา พี พี มังกรสดๆเลยนะครับ
ใช่มังกรปะทะเวนอม
โอเค skill Z อ่ะเดี๋ยวผมผมรีวิวกับไอ้ เอ็น พี ซี แล้วกันเดี๋ยวบอมแม่งตายบ่อยเกินละโอเค skill Z นะครับก็คือจะปาพิษออกไปเนาะก็คือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเหยียบตรงเนี้ยอ่ะมึงลองมาเหยียบดู ทำ damage เหมือนกันครับทำ
เฮ้ยโดน damage โอ้โหสองร้อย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 โอ้
damage เหมือนกันครับประมาณนี้ งานแรงนะ
แรงอยู่แรงอยู่
ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ skill Z เนาะ skill X เหมือนกันครับมันจะเป็นบอลไอ้นี่แม่ง
เฮ้ย
skill X นะครับเป็นประมาณนี้ปล่อยบอลพิษเนาะบึ้ม โอ้
โดนพิษเหมือนเดิมโดนพิษทุก skill ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ พิษก็คือพิษไง
โอ้
มึงโดนยังไงก็ก็คือพิษอ่ะเข้าใจปะ
เจ็บอะ
เหมือนงูอ่ะเหมือนงูเห่าอ่ะ
เอาแค่ที่บอก จริง
มีกระดิ่งอ่ะ เหมือนมึงอ่ะงูไอ้เหี้ย
ว้า
โอเคคุณผู้ชมครับประมาณนี้
ฮะ
แล้วก็ skill C ครับผม อันเนี้ยมันปั่นๆเว้ยคุณผู้ชม นี่
อะไรอ่ะตดเหรออุ้ยตดพิษเหี้ยเหม็น
หกร้อย damage ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
โอ้ยอย่างแรงอ่ะเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยเออเออ
เอ้ยหกร้อย damage แรงมากคุณผู้ชมเฮ้ยกูเพิ่งเห็น
แรงแรงจริงแรงจริงเฮ้ย แรงนะเนี่ย
โกงมากๆใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
แค่เดินไปหาก็ตายหาแล้วอ่ะจริงอ่ะ
โอเคครับผมประมาณนี้เนาะสับ skill C นั่นเอง skill V ให้ผมจะเป็นการเปิดตัวใหญ่ใช่ไหมแต่ผมขอข้ามไปก่อนละกัน มาเรามาดู skill อาร์ เอฟ แล้วกันเนาะประมาณนี้เป็นการเดินทางมานี้แล้วก็ทำ
อยู่บิน
damage ด้วยนะ มึงอยู่เฉยดิบอมเดี๋ยวกูจะพาอยู่เฉยเลย โอเค
ได้
บึ้ม
โอ้โหโอ้โหเจ็บโอ้โหเจ็บพันสี่แล้วติด damage ด้วย
อุ้ยเหี้ยติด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 พิษ เออเชี่ย
สี่ร้อยโอ้ยดอกละสี่ร้อยกูตายกูตายจริงกูตายกูตาย
เฮ้ยกูตาย เฮ้ยเฮ้ยตาย เฮ้ยมันกระจอกเกินบอม
แรงจริง เอ้ย skill บินแม่งก็แรงโคตรแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย skill บินโคตรแรง
แรงจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเพิ่งรู้ เฮ้ย
แรงจริงแรงจังอ่ะเฮ้ยแรงเกิน
มันสี่ร้อยคุณผู้ชมมันแรงไปบางทีอ่ะ
โอ้ดอกละสี่ร้อยหนักกว่าเหยียบพิษอย่างนั้นอ่ะ
เออ จริงว่ะ
จริง
ไม่ได้เหยียบพีเท่าไหร่สองร้อยป่ะ
ลองใหม่ดิ เออเหยียบพิษสองร้อย
เออโอเค มาเดี๋ยวเรามาตัวใหญ่เลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ skill V ครับ
โอ้โหโคตรเท่อะ
นี่โอ้โห ไอ้เหี้ยบอมบ้าข้างอันเนี้ย
ลิ้นสามแฉกอะฮะ
ฮะ
อันนี้สามหัว
skill Z นะครับก็จะเป็นการปล่อยเนาะจะเยอะกว่าเดิมนะครับผมอันนี้นะ
โอ้โห
จะเยอะกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ
ดอกดอกละสามร้อยแล้วพี่จะแรงขึ้นดอกละสามร้อย
ใช่ใช่ประมาณนั้นจะแรงกว่าเดิม เนาะตรงนี้
โหโคตรสุดอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามารีวิว skill ต่อไปเอามึงตายเหรอ
โอ้แรงเกิน
โอ้บอมกระจอกสัตว์เลยโอเค <laughs> skill X ครับคุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้เออ
<laughs>
แล้วปล่อยไปครับนี่อ่าประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ skill V นะตามนั้นแหละแล้วก็ skill F ครับมาบอมบอมมึงอยู่เฉยดิกูแม่งโคตรแรง
โอ้
เฮ้ยบอมบอมบอม
กูยังไวอ่ะโอ้มีพิษสุนัขบ้ารอบหัวโอ้โห
บุ้ม โดนปะ
โอ้แรงจริง
เฮ้ยก็สี่ร้อยกว่า
จะตาย
สี่ร้อยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
กูจะตายอีกรอบด้วยอีกรอบ
โอ้ ไอ้เหี้ยบอมโอ้โหแม่งโกงว่ะมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยว
อุ้ยแรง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 โอ้โห
ผมตัดคลิปไปตอนที่ผมเนี่ยนะครับผม <laughs> วี เอส กับไอ้บอมเลยดีกว่ากูใช้ผลพิษวี
มึนหัวด้วยไอ้เหี้ย
เอส กับมึงมังกร วี เอฟ เฮ้ยไม่ใช่ดิ วี เอส <laughs> กับพิษ กูตื่นเต้นเฮียอะไรวะเนี่ยโอเค
ใช่ใช่
<laughs> คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามังกรกับผลพิษนะครับจะสู้กันได้หรือเปล่านะครับผมใครจะสู้และใครจะชนะ ใครจะชนะหรือใครแพ้ปะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมมาคุณผู้ชมครับผมไอ้บอม
มาเถอะไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอกมาดิ
คงแพ้กูแน่นอนแค่นั้นแหละ
กูยิงแม่งซะปึ้มมาเปิดก่อนได้ปูดมาดิเหี้ย ปึ๊บเบ้งเอ้าเหี้ยผิดทาง
เอาดิเอาดิเอาดิมึงเอาก่อนกูก่อนเลยอ่ะกูให้เปิดกูให้เปิด
มาดิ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 กูบินกูบินหนีก่อนบินปึ๊บยิงโบ้ง
เออเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
มาเถอะมาเถอะอ้นมาเถอะ กูจับกดโอ้เจ็บอุ้ยมึนมึนหัวมึนหัว โอ้มึนมึน
อ่าเฮ้ยกูว่าแม่งเอาจริงว่ะ
เฮ้ยมึน
เออว่ะกูลืมรีวิว
มึนมึน
skill นี้นี่ไงตดระเบิดไงตดระเบิดไงบอม
ตดตดยังใหญ่ตดยังใหญ่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงบอมไอ้กระจอก
ใหญ่เกินโอ้โหมึนอ่ะมึนแล้วอ่ะโคตรมึน
นี่ไง นี่ไงกูว่าแตกกูว่ามึงแตกแค่นั้นแหละ
เออเฮ้ยเฮ้ยมึนมึนจริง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 
กูว่ามึงแตกแค่นั้นแหละ กระจอกว่ะ
เก็บร่างมังกรก่อนโอ้โหโคตรเกินอ่ะโอ้ยแรงเกินแรงจริง
โอ้แม่ง skill นี่แม่ง
อุ้ยแรงจริงแรงจริงคนดูเฮ้ยแรงเกินไปเปล่า
นี่ไง
จับกดไม่ได้ด้วยอ่ะเฮ้ย
ตาย
เอาตายโอ้
ว้าย
อะไรอ่ะ
easy ไปเปล่า
มันยากไปป่ะเนี่ย
กระจอกเฮ้ย
เออกระจอกเฉยอ่ะ
มังกรแพ้พิษครับคุณผู้ชมครับตามนี้นะครับ แต่ว่าเอาจริงเพื่อนกูเล่นกากนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆมัน
แรงจริงคนดู
combo ได้
ฮะ
มัน combo ได้ไอสัตว์แค่นั้นแหละมึงกด skill C กดกูกูว่ากูแพ้ว่ะกูดูทรงละแต่มึงโง่มันกระจอกไง
จริงครับ
<laughs> คุณผู้ชมโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ ผลปีศาจรีวิวทั้งหมดละนะครับเดี๋ยวก็ ยังมีอีกนะครับก็คือผลตื่นใช่ไหม เดี๋ยวรอรอคลิปหน้าดีกว่านะครับก็ตอนนี้
จริงใช่ มี
เด็กๆผมกำลังทำอยู่ก็น่าจะเป็นรีวิวรหัสของคนอื่นนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มยาวละระดับโอเด้งดาบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอก่อนยังไม่มีข่าวนะครับตอนนี้ก็ยังหาหากันอยู่นี่นะครับยังงอมหากันอยู่ในนะตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะ แต่เขาก็รู้รู้บางอย่างแล้วแหละนะครับเห็นว่ามีฮาคิสีสีลุ้งสีดำสีอะไรไม่รู้ต้องเอาไปดึงดาบนี่นะครับผมก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะโอเค ตามนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยขอ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าถึงประมาณ ห้าพัน ไลค์ก็ขอบคุณละกันโอเคไปละคุณผู้ชมครับวันนี้บ๊ายบายครับผม see you ครับ